สวัสดีครับ ผม OHM Natthapol นะครับ ก็ จะสอน ลง story 15 ว่าทำไมตีบอสไม่เข้า เพราะว่าบอสเนี่ยมันขึ้นบนหัวว่า Elemental หรือสถานะนั่นเอง ตัวที่จะเอาไปก็คือ คิริโตะ คิริโตะ คิริโตะตัวนี้นะครับ ตัว ร่างผู้หญิงนะ โอเค ก็ตัวที่2จะเป็น ซาสึเกะ ซาสึเกะก็เป็นตัวติด Elemental หรือติดสถานะนั่นเอง ก็เป็นตัวติดไฟเอาไว้ตีบอส Elemental คือสโมเกอร์ นะครับ โอเค งั้นเรามาลง story 15 กันเลยนะครับผม Let's go โอเค ผมก็ทำการลง story 15 แล้วนะครับ นั่นกดเริ่มเกมเลย ต้นเกมก็จะวางคิริโตะ คิริโตะ ตัวหนึ่ง พอมีเงินแล้วก็วางคิริโตะไปเรื่อยๆ ให้มันครบ 8 ตัวเลยนะ 8 ตัวนะ พอวางเสร็จปุ๊บ แล้วก็อย่าลืมอัปเกรด คิริโตะแต่ละตัวด้วยนะ ให้ครบ 8 ตัวเลย เพราะว่าเพื่อ ไอตัวนักวิ่งหรือไม่ก็อะไรก็ตามอ่ะ มันอาจจะหลุดก็ได้ โอเค งั้นก็ วางบูมาเลย แล้วก็ฟาร์มบูมาไปเรื่อยๆ แล้ววางกิริโตให้ครบ8ตัวก่อนนะครับ หรือบูมาก็ได้ แล้วแต่คุณเลย เอาที่สบายใจ แล้วที่สำคัญเนี่ย พอบอสสโมเกอร์หรือเมทัลสถานะเนี่ย ออกมาแล้วก็เตรียมตัว วางสาสเกตได้เลยนะ แล้วอัพตันให้ครบทุกตัวเลย นะครับ คริโตวาง8ตัวเรียบร้อย ก็ ฟาร์มบูมา ฟาร์มตัง อัปเกรดไปเรื่อยๆ ให้มันตันไปเลยครับ บูมาวางกี่ตัว ก็สำหรับผมเนี่ย บูมาก็ ของผมวางแค่ตัวเดียวก็ได้นะครับ ก็ไม่รู้สึกว่า อะไรยังไงเนี่ย ก็ช่างมันเถอะ โอเค นั้นลงไปเรื่อยๆจนถึงเวฟที่10แล้วกัน ตอนนี้เวฟที่9 เวฟที่9แล้วนะครับ เหลืออีก1เวฟ เวฟที่10 โอเค wave ที่ 10 wave สุดท้ายแล้ว ผมก็ขอทำการตัดคลิปไปที่บอส หน่อยละกัน โอเคก็ เริ่มเลย ตอนนี้บอสก็เริ่มทำการออกมาเรียบร้อย อันดับแรกเนี่ยวางสาเกะเหมือนที่ผมบอกไปแล้ว นะครับ วางแล้วปุ๊บเราอัพรีบอัพให้ตันเลย ลูกที่2อัพไปให้หมด วางกี่ตัวก็ได้นะครับ จนถึง บอสใจจะตายแล้ว จนกว่าบอสมันจะตายนะครับ โอ้โห โอเค เรียบร้อยแล้วล่ะครับ โอเคครับก็ ลงตอรี่15 ตีบอสสโมเกอร์อนิเมะเท่าสถานะเรียบร้อยแล้วนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ แล้วก็ถ้าอยากให้ผมสอนอะไร ฝาก ลงคอมเมนต์บอกได้เลยนะครับผม บ๊ายบาย